สน.ไวยวิทย์มูลทรัพย์นะครับสพม.กาฬสินธุ์ครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ แนะนำโปรแกรมวิเคราะห์สังเคราะห์ รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษานะครับ ปีการศึกษา 2565 นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ การเข้าใช้งานครับ โรงเรียนนะครับสามารถเข้าใช้งานที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ พิมพ์คำว่า app.c24.go.th นะครับ โอเคนะครับ พิมพ์ตรงไหน พิมพ์ตรงที่ URL ตรงนี้นะครับ มาวางได้เลยเนาะแล้วก็พิมพ์แล้วก็ enter นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอ section ต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าตาในปีถัดไปอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวเราค่อยพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งครับ ทีนี้นะครับการล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ให้ทุกท่านเข้าไปที่ตรงเข้าสู่ระบบครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเข้าสู่ระบบที่กำมลาไสยค้างไว้นะครับ ผมออกจากระบบก่อนเนาะ วิธีการออกจากระบบนะครับ ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ย ก็คลิกตรงนี้แล้วก็ sign out ได้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ผมกลับไปที่หน้าแรกก่อนเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เข้าสู่ระบบคือตรงนี้ครับ username และ password นะครับ username ก็คือรหัส 10 หลักของโรงเรียนครับ รหัส 10 หลักก็คือสมมติว่าของกำมลาไสยนะครับ ตามนี้ครับ ทีนี้รหัสผ่านนะครับ มาดูนะครับ โอเค รหัสผ่านก็คือ username คือ 10 หลักครับ รหัสผ่านก็คือ admin@2023 ครับ เราก็พิมพ์ได้เลยนะครับ admin@2023 แล้วก็กด submit ครับ รอสักครู่หนึ่ง ทีนี้นะครับ มันก็จะนะครับ มายังหน้าที่จะให้ทุกโรงเรียนนะครับ ได้เข้าไปวิเคราะห์งานประกันนะครับ วิเคราะห์ SAR ของโรงเรียนของท่านนะครับ ซึ่งนะครับ มันอยู่ส่วนนี้ครับ ข้อแรกเลยนะครับ วิเคราะห์งานประกันนะครับ ปี 2565 นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราจะเข้าไปทำนะครับ มีด้วยกัน 0/3 ก็คือมี 3 รายการ 0 หมายความว่าเรายังไม่ได้ยืนยันการทำงานให้สำเร็จนะครับ สักรายการ ดังนั้นเราก็เข้าไปทำนะครับ วิธีการนะครับ กดที่รายละเอียด โอเค มันก็จะแจ้งว่า0/3อยู่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินนะครับดำเนินการมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่1นะครับเป็นการวิเคราะห์ เป็นรายข้อนะครับ อันนี้เดี๋ยวอธิบาย ทีหลังนะครับ ต่อไปครับส่วนที่โรงเรียนต้องดำเนินการนะครับ ก็คือส่งเอกสาร SAR ที่เป็นไฟล์ Word ครับ ส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็คือส่งที่เป็น SAR เป็น เล่มเป็นไฟล์ PDF ครับ วิธีการส่งทั้ง2อันจะคล้ายกันนะครับ วิธีการส่งก็คือกดตรงปุ่มฝั่งนี้ครับ แก้ไขนะครับ โอเค อันนี้คือให้อัปโหลดครับ ให้เลือกไฟล์นะครับ ให้เลือกไฟล์ที่อยู่ในคอมเราว่ามันอยู่ที่ตรงไหน แล้วก็กดอัปโหลดนะครับ โอเค ถ้ากดอัปโหลดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราจะสามารถคลิกเล่ม ไฟล์ตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้นะครับ การอัปโหลดนี่ก็คือ ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ ชื่อเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ไม่ต้องพิมพ์เปลี่ยนก็ได้นะครับ เอาลักษณะประมาณนี้ โอเคนะครับ PDF ก็เหมือนกันครับ ปึ๊บ แล้วก็ browse ไฟล์นะครับ เหมือนกัน นะครับ browse ไฟล์เสร็จปุ๊บก็อัปโหลดปกตินะครับในที่นี้ผมกด cancel เนาะ ทีนี้นะครับ สิ่งในหน้านี้นะฮะสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการมันจะมีคำว่าปุ่มปรับสถานะครับ 1 2 3 3 ปุ่มนี้นะครับ ปรับสถานะก็คือถ้าเราส่งไฟล์ขึ้นไปแล้วนะครับ ส่งไฟล์เข้ามาในระบบแล้วเนี่ย ให้โรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับ ปรับสถานะส่งงานนะครับ กด1ครั้งนะ ถ้าดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วให้คลิกตรงนี้แล้วก็กดปรับสถานะส่งงานนะครับ โอเค มันจะปรับสถานะให้ว่า รายการนี้ครับส่ง SAR Word เนี่ย ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอเค ก็ให้ทำทั้ง3อันนะครับ ทั้ง3อัน โอเค อันนี้ผมปรับคืนเนาะ นะครับ ปรับคืนไว้ก่อน โอเค ทีนี้นะครับ ส่วนสำคัญส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่1นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับดำเนินการนะครับ ทีนี้ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของการวิเคราะห์งานเล่ม SAR ของเราเองนะครับของโรงเรียนนะครับ ซึ่งมีสิ่งที่ต้องดำเนินการนะครับ 8 รายการใหญ่ด้วยกันนะครับ ทีนี้รายการแรกนะครับ จัดการข้อมูลพื้นฐาน ในที่นี้เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็ไปอัปเดตข้อมูลของเรานะครับ วิธีการก็คือหน้านี้มันจะให้ดูเฉยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากแก้ไขให้ไปที่แก้ไขข้อมูลครับ กดแก้ไขก่อนนะครับ แล้วก็มาแก้ไขส่วนนี้ได้นะครับ จำนวนผู้บริหารนะครับมีกี่ท่าน
It 13 holes.
นะครับ จำนวนครูนะครับ พวกนี้ก็ใส่ให้มันถูกต้องนะครับ นี้ฝั่งด้านขวามือนะครับ เป็นผลการประเมินคุณภาพการศึกษา นะครับ ส่วนแรกก็เป็นของมส สมสนะครับ แล้วก็4อันนี้ก็จะเป็นของสพทนะครับ อันนี้เป็นภาพรวม เราได้เท่าไหร่นะครับ มาตรฐานที่ 1 2 3 เราได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าโอเคแล้วนะครับ เราก็บันทึกข้อมูลปกตินะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ต่อไปกลับเมนูหลักครับ ทีนี้นะครับก็จะมีมาตรฐานที่ 1 2 3 เนี่ย 4 5 ชุดที่ 2 จุดเด่น ชุดที่ 3 จุดที่ควรพัฒนา ชุดที่ 4 แผนการดำเนินงานยกระดับนะครับ เนี่ยจะคล้ายๆกันครับ ข้อ 2 มาถึงข้อ 7 นะครับ การดำเนินการจะคล้ายกันทีนี้เราเข้าไปดูนะครับ มาตรฐานที่ 1 ด้านผู้เรียนนะครับ โอเค เราก็ไปดำเนินการนะครับ วิธีการดำเนินการก็คือ เราไปสังเคราะห์นะครับว่าอย่างเช่นมาตรฐานด้านผู้เรียนมาตรฐานที่1เนี่ยนะครับ มันแบ่งเป็นด้านใช่ไหมครับ อันนี้ด้านผลสัมฤทธิ์เนาะ ในแต่ละด้านก็จะมีประเด็นตัวชี้วัด ใช่ไหมครับ ในแต่ละประเด็นตัวชี้วัดเนี่ยเขาจะมีข้อพิจารณาอยู่ 3 ลักษณะครับ 1 ก็คือมีโครงการกิจกรรมไหมนะครับ ถ้ามีแล้วปรากฏไหมครับ ปรากฏผลไหม ถ้าปรากฏผลแล้วแหล่งข้อมูลหลักฐานเหล่านั้นที่บอกว่ามีและปรากฏผลนะมันมีหรือไม่นะครับ การบอกว่ามีหรือไม่มีครับ ให้มาพิจารณา ข้อย่อยเหล่านี้นะครับ ตัวอย่างเช่นข้อ 1 ครับ มีโครงการหรือกิจกรรมนะครับ ที่ส่งเสริมหรือบูรณาการ ความสามารถในการอ่านเขียนและการสื่อสารหรือไม่นะครับ ถ้ามีเราก็ติ๊กบอกว่ามีนะครับ รายการที่ 2 มีไหมครับ มีโครงการส่งเสริมบูรณาการความสามารถในการคิดคำนวณไหมมีก็บอกว่ามี นะครับ มันก็จะบอกโปรเกรสงานว่าเราทำไปแล้ว 2 งานนะครับ คิดเป็น 3% นะครับ ประเด็นพิจารณาที่ติ๊กมีเนี่ยนะครับ ทั้งหมด 66 นะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่ต้องทำเลยนะครับ การบอกว่ามีนะครับ ให้เพิ่มข้อมูลหลักฐานหน่อยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ปรากฏในเล่ม SAR หน้าไหน ให้คลิกที่เพิ่มข้อมูลหลักฐานปุ่มนี้นะครับ คลิกขึ้นมา เพิ่มข้อมูลหลักฐานนะครับ ถ้าอยู่หน้า 21 ก็ใส่ 21 นะครับ ทีนี้มีลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมไหมนะครับ สมมติว่ามันอาจจะมีเราไปเก็บข้อมูลไว้ที่ Cloud เนาะ ไว้ที่ Google Drive Google Site อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไฟล์ Google Doc อะไรเงี้ย หรือกิจกรรมนั้นเป็นวิดีโอ เป็น YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยิ่งถ้าเป็นรวบรวมเป็นแต่ละประเด็นเป็นเว็บไซต์ เป็นหน้าเว็บได้เนี่ย จะดีมากเลยนะครับ โอเค ลิงก์เพิ่มเติมกิจกรรมนั้นๆนะครับ สามารถเอามาใส่ได้นะตรงนี้ว่างไว้ก็ได้นะครับ ไม่มี โอเค เรียบร้อยครับ เมื่อกี้บอกหน้า25ไอ้21เนาะ ลิงก์ไม่มีนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆแทบจะทุกข้อนะครับ ทีนี้มีอีกปุ่มหนึ่งครับ ปุ่มคอมเมนต์นะครับ ปุ่มคอมเมนต์ นั่นหมายความว่าเราสามารถใส่คอมเมนต์เข้าไปได้นะครับ ตัวอย่างเช่นครับ เมื่อโรงเรียนนะครับ วิเคราะห์ประเมินตนเองแล้วว่าโครงการมีนะ อยู่ที่หน้าเล่ม SAR หน้า 21 นะครับ และเมื่อมีห้วงเวลานะครับ คณะกรรมการตรวจเล่ม SAR ของเรานะครับ ก็จะล็อกอินเข้ามาที่เว็บไซต์ตัวนี้เหมือนกันครับ เขาก็จะมาตรวจพิจารณานะครับว่าข้อ 1 คุณบอกว่ามีนะครับ อยู่ที่หน้า 21 เขาก็จะเปิดไปดูหน้า 21 นะครับ กรรมการถ้าไปเจอนะครับ ก็ไปดูแล้วว่ามันมีหรือไม่มีหรือเชื่อมั่นเนี่ยนะครับ เขาจะติ๊กกลับคืนมานะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยมันจะยังไม่มีคำนี้นะครับ ซึ่งผลการตรวจของกรรมการเนี่ยนะมี 3 ระดับด้วยกัน ก็คือระดับแรกนะครับ ก็คือเป็น -1 นะครับ -1 แปลว่าไม่ปรากฏนะหลักฐานนั้นไม่ได้ปรากฏที่คุณระบุมานะครับ ระดับต่อมาคือเลข 0 กรรมการพิจารณาให้เลข 0 เลข 0 ก็คือไม่แน่ใจนะครับ แบบนี้ครับทีนี้ระดับสุดท้ายก็คือระดับเลข 1นะครับ มันมี -1 0 แล้วก็เลข 1 นะครับ เลข 1 หมายความว่าเชื่อมั่นเชื่อมั่นว่าเชื่อใจนะครับ เชื่อมั่นว่าใน list รายการที่ประเมินมาในข้อนี้นะครับ ที่บอกว่ามีอยู่ที่หน้านี้นะครับ คณะกรรมการเชื่อมั่นปรากฏผลนะครับ ก็จบไป แต่ถ้าคณะกรรมการบอกว่าไม่แน่ใจหรือไม่ปรากฏนะครับ แต่ทางโรงเรียนบอกว่าใช่มันปรากฏอยู่นะครับ อยู่ที่หน้านี้เราสามารถใส่คอมเมนต์ได้นะครับอย่างเช่นว่า ปรากฏ ใน เล่ม SAR อยู่นะคะ นะครับแล้วก็ enter เข้าไปได้เลยนะครับ ทีนี้ ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะบอกว่ามีคอมเมนต์ที่เกิดขึ้นใน list รายการนี้นะครับ1คอมเมนต์ นะครับเรากดเพิ่มเข้าไปได้อยู่เรื่อยๆนะครับ นะ ทีนี้คณะกรรมการเขาก็จะเข้ามาดูนะครับแล้วก็มีการสามารถตอบกลับได้ในส่วนนี้ ทีนี้การตอบกลับนะครับ สามารถตอบกลับ พูดคุยกันในไลน์กลุ่มหรือไลน์ส่วนตัวก็ได้นะครับแต่ว่า ถ้าอยากจะให้ชัดเจนก็จะเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับก็ มาทำในส่วนนี้ได้นะครับเราสามารถคอมเมนต์ได้ ในแต่ละคอมเมนต์นะครับ แบบนี้ enter ได้เลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็ติ๊กทุกประเด็นครับมีหรือไม่มีไปเรื่อยๆนะครับในที่นี้ผมติ๊กออกเนาะ โอเค นะครับ มาตรฐานที่1 2 3 จุดเด่น ก็ประมาณนี้นะครับจุดที่ควรพัฒนาและแผนการดำเนินงานยกระดับ นะครับมาตรฐานที่2คล้ายกันไหมครับเข้าไปดูด้วยก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้ครับ ก็จะคล้ายกันนะครับ คล้ายกัน เดี๋ยวผมกลับไปดูมาตรฐานที่3นิดนึง นะครับมาตรฐานที่3คล้ายกันไหมนะครับคล้ายกันนะครับเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูว่ามันคล้ายกันเฉยๆนะครับผมแบ็กกลับไปนะครับ โอเคทีนี้จุดเด่น กับจุดที่ควรพัฒนาแล้วก็แผนการดำเนินงานยกระดับ3ส่วนนี้นะครับมันจะเชื่อมโยงกันลักษณะอย่างนี้ครับตัวอย่างเช่น จุดเด่นเนาะ จุดเด่นนะครับด้านผู้เรียนสมมติว่านะครับ โรงเรียนเรามีจุดเด่นด้านการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณถ้าบอกว่ามี แล้วก็เราก็ติ๊กบอกว่ามีแล้วก็ต้องมาใส่หลักฐานด้วยนะว่าไอ้สิ่งที่เราบอกว่ามีจุดเด่นด้านนี้นะครับ เราเขียนไว้ในเล่ม SAR หน้าไหนนะครับแล้วประมาณนี้ครับถ้ามีหลักฐานเป็นลิงก์เพิ่มเติมก็ใส่เข้ามาได้เลยนะครับ โอเค คอมเมนต์ก็คล้ายๆกันกับในส่วนที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ สมมติว่านี่คือจุดเด่นนะครับ ถ้าเรามีจุดเด่นเยอะเราก็บอกว่ามีแล้วก็ใส่ข้อมูลหลักฐานให้หน่อยนะครับ โอเค จุดเด่นและกับจุดที่ควรพัฒนานะครับ มันจะเป็นประเด็น choice เดียวกัน นะครับ choice อย่างเช่น choice แบบนี้ครับ ใช้ข้อ1ข้อ2อะไรเงี้ยมันจะเป็นคำคำเดียวกันนะครับทีนี้ถ้าข้อ1เป็นจุดเด่นแล้วนะครับ ก็ ในเรื่องของการติ๊กบอกว่า จุดที่ควรพัฒนาเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาติ๊กบอกว่ามีก็ได้นะครับก็ในเมื่อเราเบื้องต้นเราทำเป็นจุดเด่นไปแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อจุดเด่นนะเมื่อเป็นจุดเด่นแล้วเราอยากให้มันพัฒนาล่ะ เราควรทำอย่างไรนะครับ เราก็ นะครับ มันก็จะเป็นแผนการดำเนินการยกระดับนะครับดำเนินงานยกระดับนะ เหล่านี้มันจะเป็นช้อยเดียวกันนะครับ เราก็มาบอกว่าข้อนี้มันเป็นจุดเด่นไปแล้วใช่ไหมครับจุดที่ควรพัฒนาเราบอกว่าไม่มีหรอกนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราอยากพัฒนา มันเป็นจุดเด่นแต่เราอยากยกระดับมันเราก็บอกว่ามีนะครับแล้วเราไปดูว่า ไอ้แผนการยกระดับนั้นน่ะในเรื่องของเหล่านี้นะครับ มันเราเขียนไว้ในเล่ม SAR ในหน้าไหนนะครับแล้วก็มาใส่หน้าเข้าไป แล้วก็แก้ไขข้อมูลนะครับ เรียบร้อยนะครับ เหล่านี้เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้ก็คือจุด แผนการดำเนินงานยกระดับนะครับ โอเค อันนี้จุดที่ควรพัฒนาที่พูดเมื่อกี้เนาะ นะครับ สมมติว่าเรื่องนี้ไม่มีจุด เด่น แต่ว่ากลายเป็นจุดที่ควรพัฒนา เราเขียนไว้ที่ปรากฏไว้ที่หน้าไหนจุดนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นเอกสารเครื่องมือวิเคราะห์ประสิทธิภาพและโอกาสครับ ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ข้อ 8 ให้เรามาดูปัจจัยนะครับ นำเข้า input process output นะครับ process แล้วก็ output outcome นะครับ ให้โรงเรียนนะครับประเมินตนเองแล้วก็วิเคราะห์ว่าเราในแต่ละประเด็นเนี่ยเราอยู่ในระดับไหนนะครับ ตัวอย่างเช่น ด้านปัจจัยนำเข้าด้านกายภาพเนี่ยนะครับ การจัดระดับการจัดห้องเรียนต่อระดับชั้นเนี่ย มีการจัดครบตาม ระดับชั้นที่เปิดสอนไหมหรือ เป็นแบบ คะชั้น 2 ระดับชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาติ๊กวิเคราะห์ งานของตัวเองนะครับ ติ๊กให้มันครบว่าเราอยู่ระดับไหนในแต่ละประเด็นนะครับ อันนี้ก็จะสรุปให้นะครับ ในด้าน process กระบวนการนะครับ คือมาตรฐาน การศึกษามาตรฐานที่ 2 กับมาตรฐานที่ 3 ตัวนี้มันจะถูกดึงมาจากหน้า ข้อแรกของ 8 ข้อที่กล่าวในตอนแรกนะครับ มันจะถูกดึงมาเองนะครับ มาแสดงผลให้ ทีนี้ด้านผลลัพธ์นะครับ output outcome หนึ่งด้านนะครับ ก็จะถูกดึงมาเหมือนกัน นะครับ เหล่านี้คือสิ่งที่ ทุกโรงเรียนนะครับ จะต้อง นะครับ work sending นะครับ จะต้องดำเนินการนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็ปรับสถานะให้ด้วยนะครับดำเนินการเสร็จสิ้น นะครับ เราก็กดปุ่มปรับสถานะ นะครับโอเค นี่ก็จะเป็นการดำเนินการเสร็จสิ้นครับ กดปรับคืนเนาะ อยู่ระหว่าง ดำเนินการนะครับ โอเค อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือขนาดของไฟล์ PDF นะครับพยายามทำ PDF เนี่ยให้ได้ประมาณ 10 เมกนะครับเพราะว่าสพฐเนี่ยต้องการให้อัปโหลดไฟล์ PDF นะครับขึ้นไปที่เว็บ ESAR นะครับ 10 เมกทีนี้ในส่วนของไฟล์ Word นะครับไฟล์ Word มัน ลักษณะของข้อมูลเดียวกันนะครับเมื่อทำเป็น PDF เนี่ยไฟล์ PDF จะขนาดลดลงนะไฟล์ Word ก็อาจจะสมมุติว่า 15 เมกหรือ 17 หรือ 20 เมกนะครับไฟล์ Word อาจจะประมาณนั้นแต่ถ้าพอเราบีบอัดข้อมูลแล้วไฟล์ PDF มันจะลดลงโดยอัตโนมัตินะครับ นี้ไฟล์ Word ผมที่เว็บของ app.csal นะครับ ผมกำหนดไว้ที่ประมาณ 20 เมกนะครับทุกท่านก็อัปโหลดขึ้นมาได้เลยนะ นี่คืองานที่โรงเรียนต้องดำเนินการครับ3ส่วนนะครับ ทีนี้ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของ นะครับ อันนั้นคือส่วนงานแรกนะครับที่โรงเรียนจะต้องเอาเล่มSAR มาพิจารณา นะครับ โดยคณะกรรมการก็จะพิจารณานะครับว่า สิ่งที่ประเมินตนเองมาเนี่ยมันมีไหมนะครับเราก็จะได้ feedback กันไปนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการก็คือเรื่องของ ESAR สพฐนะครับ ESAR สพฐนะทุกท่านก็ดำเนินการมาทุกปีนะครับ ก็กำชับให้โรงเรียนได้เข้าไปกรอกข้อมูลในส่วนนี้นะครับแล้วก็อัปโหลดไฟล์ PDF นะครับ ที่เป็นไฟล์เล่ม SAR นะครับของโรงเรียน นะครับมาที่เว็บนี้ด้วย นะครับ โอเคครับในส่วนนี้นะครับ ผมก็ขอนำเสนอนะครับ โปรแกรมการวิเคราะห์สังเคราะห์ ไว้คร่าวๆนะครับแล้วก็ สิ่งที่เรา กำลังดำเนินการในวันนี้นะครับก็คือเป็นซอฟต์แวร์1ซอฟต์แวร์นะครับเพื่อที่จะพัฒนาระบบงานประกันคุณภาพ ของ โรงเรียนของสังกัดของเรานะครับเพื่อให้ มี มาตรฐานนะครับ ยั่งยืนแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ โรงเรียนนะครับ โดยที่ roadmap หรือการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป นะครับ ก็จะเป็นในเชิงลักษณะ ให้เล่ม SAR เนี่ยมันเชื่อมโยงกับระบบแผนงานโครงการ โดยทำเป็นซอฟต์แวร์ก็คือซอฟต์แวร์ออนไลน์แบบลักษณะที่ทำแบบนี้แหละครับ สรุปโครงการผ่านระบบออนไลน์นะครับ แล้วก็เมื่อทำโครงการเนี่ยก็จะทำการติ๊กเอาตัวชี้วัดที่จะตอบโจทย์โครงการนั้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เล่ม SAR เนี่ยที่เป็นเล่ม Word เนี่ยนะครับ จะพยายามให้ส่งออกจากระบบออนไลน์ ที่มันเกิดจากการเชื่อมโยงกันนะครับ กับโครงการต่างๆเนี่ย เอาออกมาให้เป็น Word แบบอัตโนมัติให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ โรงเรียนทั้ง 55 โรงเรียนนะครับที่ ให้ความสำคัญนะครับในการพัฒนาโรงเรียนนะครับ ก็หวังว่า ตัวซอฟต์แวร์นี้นะครับ จะ ช่วยอำนวยความสะดวกกับโรงเรียนนะครับ และเราก็จะไม่หยุดพัฒนา สุดท้ายแล้วเราก็อยากจะให้มันเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ มีสารสนเทศที่นำไปใช้ได้ดี มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์กับ ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องนะครับ สุดท้ายก็เพื่อพัฒนาการศึกษากับลูกๆนักเรียน นะครับ โอเคครับ ผมขออธิบายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ